สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาธุระนะคะ ตอนเย็นที่ตลาดนานานะคะ ก็หาซื้อผักอะไรนิดนึงค่ะ พาเดินชมตลาดตอนเย็นนะคะ ดูค่ะ คนเยอะมากนะคะ ให้ดูค่ะเข้าไม่ได้นะคะ คนเยอะจัดมาเข้าซอยนี้เนาะ เดินชมไปค่ะ ของขายเยอะนะคะ วันนี้ร้านค้าน่าจะหยุดหลายร้านค่ะ ซอยนี้ก็เลยคนน้อยๆนิดนึงนะคะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องเบียดนิดนึงค่ะ ก็จะมี อะไรแบบของน่ากินเยอะมากนะคะ ก็เดินชมไปค่ะ ยังไม่ถูกใจนะคะ นี่ร้านนี้คนลุมนะคะ ตลาดนี้ก็คือจะมีช่วงเย็นนะคะ โซนนี้ ซึ่งคนจะมาซื้อของกินกันแบบเยอะมากนะคะ ตอนเช้านี่ตรงนี้จะไม่มีนะคะ เขาจะปิดค่ะ บ่ายๆถึงจะเริ่มมาขาย ส่วนโซนตลาดเช้าก็คือตรงนั้นตอนนี้ก็ปิดเงียบนะคะ พอบ่ายๆก็เลิกขายไปละ นี่ค่ะ เราก็มุด ตรงโน้นตรงนี้ไปนะคะ เดินตามๆกันไปค่ะ มาก็ต้องใส่แมสนะคะ ก็ ยังดูน่ากลัวอยู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ เบียดขนาดนี้ ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะโล่งๆนิดนึงนะคะ จะมีร้านหยุดด้วยนะคะ ก็เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ ของกินเยอะมากๆอีกตลาดหนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่ขายดีมากนะคะ ตลาดนี้ก็คนเยอะมาก ช่วงนี้ทำกับข้าวก็จะไม่ค่อยได้มาเดินเท่าไหร่นะคะ นี้พอดีมาก็ถ่ายคลิปนิดนึง อันนี้เราเดินออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้นะคะ ปกติเราถ่ายให้ดูแค่ร้านเดียวอันนี้นะคะ นี่ร้านที่หนึ่งที่สองตรงนี้ ร้านที่เราซื้อประจำคือนู่นนะคะ ตรงไป เราก็จะชอบซื้อร้านโน้นนะคะ โน่นตรงไปโน่นนะคะ องุ่นน่ากินเนาะ อันนี้จะมาโซนตลาดเช้านะคะ เมื่อยค่ะ เอาของมาวางก็เลยถ่ายนิดนึง เดินกลับแล้วค่ะ ก็จะพาชมโซนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะขาย กระเป๋าเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรพวกนี้นะคะ ถุงเท้ารองเท้า ก็จะมาโซนนี้เลย อันนี้คือขายทั้งวันนะคะ เดี๋ยวประมาณทุ่มสองทุ่มตรงนี้ก็จะเลิกเหมือนกันค่ะ ตลาดผักนี่ประมาณ2 ทุ่มก็ปิดแล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มเก็บแล้วค่ะ คลุมผ้าเรียบร้อยนะคะ มีทุกสิ่งนะคะ ตลาดนี้เพราะเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆอีกตลาดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครอยากรวยก็มาโซนนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นทางเศรษฐีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะ แผงหันหลังชนกันนะคะ เยอะมากนะคะ สิ้นสุดตรงนี้เราก็ไปลานจอดรถนะคะ อันนี้เราจอดรถโซนด้านหน้านะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีที่จอดรถเยอะมากเหมือนกันค่ะ